เดี๋ยวเราจะมาแสดงวิธีการใช้เทคนิค Pivot ให้ดูว่าเราทำกำไรกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่จอเลย ตอนนี้ราคาของเส้น Pivot นะครับ หรือว่าเส้นอ้างอิงระหว่างวันเนาะ อยู่ที่ราคา 1.60800 นะครับ ที่ตรงนี้ ซึ่งวันนี้ครับ ถ้าราคาสามารถหลุดต่ำกว่า Pivot ได้ เราจะเล่นควรเล่นหน้า sell ครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่วันนี้ผมจะเข้าหน้า sell เพราะว่ามันสามารถหลุดราคา Daily Low ที่ราคา 1.60104 ลงมาได้ครับ ซึ่งเป็นจุด confirm ว่ากราฟมีทิศทางเป็นขาลงที่ชัดเจน ส่วน TP นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะเก็บกำไรไปที่เท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราสลับไปหน้า MT4 กันเลย เดี๋ยวเราไปเข้าออเดอร์กัน เราก็จะเข้าออเดอร์ 0.5 นะครับ กด sell เลย ตึ้ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะกำไรเท่าไหร่นะครับ
ว่าใกล้จะ TP เราแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็ปิดกำไรไปแล้วนะครับ 52.97 เหรียญเนาะ ใครต้องการ sig ดีๆ แบบนี้เนาะ sig Pivot ดีๆอย่างนี้สามารถเข้าร่วมกลุ่มเราได้เลย Edutrade Community นะครับ กลุ่มเราก็จะมีการเทรดทองคู่เงินผลิตภัณฑ์อื่นๆ ดัชนีก็เทรดนะครับ สามารถมาร่วมพูดคุยกันได้ แล้วมาเทรดด้วยกันนะครับ